ใบเตย เกิดตรงนี้ ง่ายดี ดอกอัญชันใบที่สองได้สีจากธรรมชาติใบเตยได้สีเขียว ดอกอัญชันได้สีน้ำเงิน
นะ
ใบเตยให้สีเขียว โอ้ออกไปเยอะเลย
ไหนสีเขียว
เอาใบอันนี้ออกไปหน่อยวันนี้หนูจะมาทำ ศิลปะจากธรรมชาติอันนี้มีเขียว blue yellow มาเริ่มวาดกัน
วัด
เรามาแบบนี้ เขียวอ่ะอันนี้นี่ เขียวอันนี้ ทำไมมันดูไม่เขียวเลยอ่ะ ไงสีเขียวแล้ว
เขียวมันอ่อนไปหน่อย
มันก็ท้องทะเล นี่เหรอฮะ ไม่ค่อยเริ่มเหมือนโลกไหมอะฮะ
อ๋อเดี๋ยวจะวาดโลกอะครับ
เริ่มเหมือนโลกยังอะฮะมี
คล้ายๆแล้วครับ
แล้วนี่คือแถบทะอันนี้คือแถบอะไรนะ อ๋อแถบชายหาดอะ สีส้ม ฮึบ ฮึบแล้วนะฮะ อืมเอาออกไปหน่อย ไปก็ระบายด้านใน ด้านไหนใช่ไหมฮะ
ดอกไม้สีเหลืองให้สีเหลือง
เออ
ออกส้มๆเหมือนกันเนาะ
ติด มีมดติดด้วย เอากลับไปใส่เลย
พระอาทิตย์
มันพระดวงจันทร์หรือชื่อ Moondrop ด้วย
ครับ
Moondrop คือมันเป็นหุ่นยนต์ที่ทำมาจากพระอาทิตย์อะฮะ โอเคพี่ ได้สีเหมือนดวงจันทร์แล้วอะ เหมือนดวงจันทร์เลยฮะไม่มีรู้ว่ามันจะผสมสีได้แบบ
หนึ่ง
เอาสีฟ้าอีกนิดนึงเพราะว่ามันดูเป็นสีเหลืองแล้ว มันดูเป็นสีเหลือง วัน นี่พระอาทิตย์ sunrise เอ้ sun อันนี้ดวงจันทร์ moon อันนี้โลก
เอิร์ธลูกโลก
earth มันจาก หนูหนูวันนี้หนูทำ ดวงดาวจากสีธรรมชาติ